Morning ค่ะเพื่อนๆ พามาชมบรรยากาศช่วงเช้านะคะ โอ้โหสุดยอดเลย ข้างบนมีหิมะนะคะ บรรยากาศดีมาก เราจะไปเขาอะไร เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนะคะฮัลโหล
Guten Morgen, ja.
<laughs> Guten Morgen.
Morgen.
Morgen ohne Sorgen.
Wo wir gehen mal?
Da.
เราจะไปเขา L'Ader've นะคะ อันนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสมีความสูง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศที่เขากันได้เลยค่ะ
Unten führen und dann so wieder Ruhe.
จอดรถให้ดูบรรยากาศนะคะ ข้างล่างนี่เป็นผังเมืองนะคะ เป็นเมืองที่เขาอยู่ เขาสูงๆนี่มีหิมะหมดแล้ว เกือบทุกเขาเลยนะคะที่นี่นะคะเป็นไร่องุ่นนะคะ เพื่อที่จะผลิตไวน์นะคะ เขาไปทำไวน์โอ้โหข้างหน้านั้นมีจุดสัญญาณทางให้เดินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าสวิสเนี่ยมันค่อนข้างกว้างใหญ่นะคะ การที่จะมีป้ายบอกทางไปทุกที่ที่เราต้องการนี่ก็ค่อนข้างจะยากก็ทำใจหน่อยบางที วัวดำนะคะ นี่เขาเลี้ยงวัวดำใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ช่วงนี้เสียดายรถแทรกเตอร์จังเลยค่ะ เขาจอดทิ้งไว้เป็นคันๆเลยเราเดินผ่านที่วัวกระทิงนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาอันตรายไหม เขาไม่มองเราก็โอเค แต่ทางที่ดีระวังไว้ก็ดีนะคะ เห็นไหมคะ มีอยู่ตัวหนึ่งหางตั้งเลย เพื่อนมาอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ กลับไปเมื่อวานเพราะว่าเขาไม่สบาย เขาบอกว่าฝนตกทุกวันเลยนะคะ นี่ก็ถือว่าโชคดีเรามาถึงแดดก็ได้ก็ได้แดดเลย ป้ายบอกทางตรงนี้นะคะว่าไปโอเวอร์นัทนะคะ ช่วงนี้สะพานหักนะคะนี่น่าจะเป็นพวกรถไถพวกอะไรวิ่ง แล้วก็เขาก็มีสะพานไม้ให้ด้วยปูไว้ให้นะคะ เนินแบบนี้ลื่นนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเนินโคลนนะคะ ลงไปจะลื่นหน่อย Was macht ihr euch?
Pause.
Pause.
ชอบมากเลยค่ะเดินเนี่ยเราได้ออกกำลังกายนะ อันนี้เห็ดตลกมากเลยค่ะ
Yes.
โชว์ อายะ ใส่แกะใส่แกะใส่แกะ โอ้มัน gefährlich ไหมล่ะลูกฮะอาตุงนะ ยังไม่ถึงง่ายๆนะคะเห็นภูเขาไหมคะ
Eine Kopf
ถั่วนะคะอาหารเพิ่มพลังงาน
Ja, ist ja Sonntag.
หนุ่มน้อยเดินไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อกับหนุ่มน้อยจะรออยู่ตรงคอเขานะคะไปสุดทางเพราะว่าทางที่จะไปข้างบนจริงๆนะคะค่อนข้างจะอันตรายแต่ว่าโอ้กับพี่แพทจะเดินขึ้นไปแล้วก็จะปล่อยให้น้องกับคุณพ่อเขารออยู่ข้างล่างนะคะรอที่คอเขา
Ich weiss zwar nicht, wenn die Post fährt, oder?
หนทางอีกยาวไกลเลยนะคะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบน ตรงนี้นะคะเป็นถึงประมาณเกือบคอเขานะคะ ทางชันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเนี่ย ทางนี้ตรงดิ่งขึ้นไปเลยนะคะ ที่เห็นอย่างนี้ความจริงคือมันชันขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ ความจริงคือชันเด่ขึ้นไปเลย ฝนเริ่มตกด้วยแล้วนะคะเนี่ยตอนนี้ ใกล้จะถึงยอดแล้วนะคะยอดอยู่ตรงนั้นนะคะมันมีสองทางให้เดินก็คือว่าเดินตรงไปเลยข้างหน้านะคะและอีกทางหนึ่งก็คือว่าเดินอ้อมแต่ว่ามีที่จับให้ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ไม่อันตรายแต่ก็ต้องระวังนะคะแต่พี่คนนี้เขาบอกว่าให้เราเดินตรงนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่อันตรายแล้วก็ไม่ได้ยากมากนะคะตอนนี้นะคะเราก็รีบเดินหน่อยเพราะว่ากลัวแบตเตอรี่จะหมดนะคะ เรารีบไปถ่ายทำกันดีกว่า คุณซินเวียบอกว่าให้เดินเส้นนี้นะคะจะง่ายกว่าถ้าเส้นนี้จะยากนิดนึงนะคะ เส้นนี้จะง่ายกว่านะคะ ระหว่างนี้เราเจอเส้นทางแล้วนะคะ นะคะโอจะต้องปีนขึ้นไป โอจะพยายามนะคะมือเดียวเพื่อท่านผู้ชมนะคะตอนนี้นะคะโอตัดสินใจอยู่ว่าจะปีนไปมือเดียวไหมเย็นมากเลยค่ะที่จับเนี่ยมันเป็นเป็นสแตนเลสนะคะถ้าร่วงก็คือมัน อันตรายมากเลยค่ะเพราะหินทั้งนั้นเลย กลัวว่าเราจะรับน้ำหนักมือเราไม่ไหวกลัวข้อมือไม่แข็งแรงอะค่ะถ้าเกิดว่าจะถ่ายมือเดียวปีนสองมือโอก็จะไม่ได้ภาพนะคะโอจะเอากล้องใส่กระเป๋าไว้นะคะ หวังว่ากล้องจะไม่ร่วงนี่คือทางที่ขึ้นมานะคะเดี๋ยวมีทางลงข้างล่างอีกแล้วก็ปีนขึ้นไป ลื่นค่ะลื่น ตรงนี้ก็อันตรายอยู่นะคะ ตรงนี้คือเหวเลยนะคะ กลัวรับน้ำหนักตัวเองไม่ไหว ตรงนี้ก็มีที่จับนะคะ ตรงนี้ยังดูแลดูยังไม่อันตรายมากนะคะ เพราะว่าชั้นหินที่เราเดินก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ คือตะกี้นี้มันถ้าเกิดว่าพลาด มือรับน้ำหนักตัวเองไม่ไหวก็คือมันไม่มี ตัวช่วยค่ะแต่นี่ ทางเดินค่อนข้างกว้างโอก็เลือกที่จะปีนเอาดีกว่า เราจะเดินไปเส้นนู้นนะคะ เส้นนู้นเลย ยอดเขาอยู่ข้างบนนู้นนะคะยอดจริงๆนะคะ อันนี้ เป็นหินนะคะ อืม นะคะ แต่คาดว่าใกล้จะถึงแล้ว ที่เห็นนี่ ไม่ใช่ทางพื้นราบนะคะดิ่งไปนู่นเลยค่ะ จะบอกว่าเก้าสิบองศาเลยนะ ใกล้ละ จริงๆแล้วใกล้จะถึงยอดแล้วนะคะ หวังว่าใกล้จะถึงยอดแล้วนะคะ ดีใจมากเลยตอนนี้ ก็ต้องระวังนะคะ เพราะถ้าลื่นไปไม่มีที่จับ ต้องระวัง ถึงแล้ว แต่ว่าใช่ถึงยอดเขาที่เราต้องการหรือเปล่า หรือว่าเดินขึ้นไปอีก ไม่แน่ใจ น้ำแข็งตกค่ะ หิมะตก เดี๋ยวโอไปหาจุดสูงสุดของยอดเขาก่อนนะคะ ไม่รู้จริงๆว่าอยู่ที่ไหนกันแน่ บนยอดนี่หิมะตกนะคะ หิมะตกเป็นปุยๆเลย ปรากฏว่ายอดเขานี้ยังไม่ใช่นะคะ ยังต้องไปตรงนู้นอีกนะคะ ยอดเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีกนะคะ มาเจอลูกสนสวยมากเลยค่ะ ไม่เคยเห็นนะ สนชนิดนี้แสดงว่าต้องเป็นสนที่อยู่ยอดเขา เราต้องเดินลงข้างล่างอีกนะคะ โอเคค่ะ เราจะไม่ไปต่อแล้วนะคะ เราจะสุดแค่ยอดเขาตรงนี้ เพราะว่าการที่เราไปต่อก็คือว่ามันลงดิ่งลงข้างล่างอย่างเดียวเลย เดี๋ยวโอจะไปขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนะคะ แล้วนะคะ สุดยอดเขา ถึงแล้ว พามาชมบรรยากาศด้านบนนะคะ ดีใจมากเลยถึงยอดเขาแล้ว เราขึ้นมาถึงสามยอดเลยนะคะ ยอดที่หนึ่งอยู่ข้างล่าง ยอดที่สองแล้วก็ยอดที่สามตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือจุดสูงสุดที่เรามานะคะ เรามาจากข้างล่างนู้นนะคะ เดิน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 ขึ้นมานะคะ ขึ้นมาตรงหมู่บ้านนะคะ แล้วก็เดิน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  แล้วก็ปะต่ายตามยอดเขาเนี้ยมาค่ะ สามยอดหนึ่งยอดสองยอด อันนี้คือยอดที่สามนะคะ แล้วก็ด้านหน้านี่เป็นภูเขาหลากหลาย คือภาษานี้เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ โอ้ยังไม่แน่ใจว่าพูดชื่อภาษาอะไรกันแน่กลัวพูดผิดนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ข้างบนนี้หนาวนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าโอเดินมาเหื่อมันออกแล้วมันก็ร้อนค่ะ เพราะว่าเราใช้ระยะเวลาเดินหลายชั่วโมงมากนะคะ ก็ก็เลยเดี๋ยวสักพักก็ต้องใส่เสื้อนะคะ ที่เห็นนี้เป็นบ้านนะคะ
Le Ader've.
นี่ขาลงนะคะ เรามาดูความดิ่งนะคะ ความดิ่ง ตรงนี้ต้องจับดีๆนะคะ ถ้าล่วงนี่ ถ้าถ้ามือไม่มีแรงนี่ ต้องจับเลย ถามว่าอันตรายไหมไม่อันตรายหรอก แต่ว่าถ้าหลุดไปก็นู่นเลยค่ะ ข้างล่างเลย เพราะว่าตะกี้นี่โอไม่เสี่ยงที่จะมือเดียวนะคะ เพราะว่ากลัวว่ากำลังแขนข้อแขนมันจะไม่ถึงนะคะ เย็นมากเลยค่ะมือ ตะกี้นะคะโอ๊ตถ่ายเก็บผ้าถ่ายไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่กล้าจับมือเดียวเหมือนกัน ไม่ได้น่ากลัวแต่ว่าไม่มีแรงดึงขึ้น กลางทางนะคะ กลางทางที่จะขึ้นเขานะคะ ตรงนี้คือไร่องุ่นนะคะ แต่นี่เขาเก็บเกี่ยวไปแล้ว ไร่องุ่นที่ว่าสำหรับทำไวน์โดยเฉพาะเลยค่ะ นี่เขานี้นะคะ อ่าอันนี้คืออ่าชั้นที่หนึ่งนะคะ ชั้นที่สองอยู่ตรงนี้ และชั้นสุดท้ายคือชั้นนี้นะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบก็ขอให้กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้โอ๋ศรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ